สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาซ้อติดปั่นกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม Ganesha fortune นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะอาซ้อนะก็จะไป bet ที่ สามสิบ นะ แล้วก็ซื้อ future ไป สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะเราจะได้หมุนฟรีกี่รอบนะทุกคนค่ะ เราได้หมุนฟรีมาทั้งหมด แปด รอบนะคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ มาค่ะ รอบแรกนะคะ ได้มา ห้าสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็ได้มาอีก ยี่สิบเจ็ด บาท แตกใหญ่ไปอีก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะคะ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมากๆเลยนะคะ ได้เงินรางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ ได้ไป หกร้อยห้าสิบเจ็ด บาทเท่าเลยนะคะ อันนี้แบบรอบแรกนะทุกคนค่ะ ได้มาอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะคะ มาอีกนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า บาทนะ แล้วก็ วายมานะคะ ได้มา หกร้อยสี่สิบแปด บาทนะ ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตเลยนะคะ แตกแบบรัวๆกันไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ได้ไปเท่าไหร่นะทุกคน ตอนนี้นะคะ พันสาม พันสี่ แล้วนะคะ พันห้า เท่าไหร่ได้ไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาทนั่นเองนะคะ เหลือหมุนอีกสามรอบนะคะ เหลืออีกสองรอบได้มาอีก ห้าสิบสี่ บาทนะ มาอีกไหม หนึ่งรอบนะคะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ได้มาอีก สี่สิบเก้า บาทนะ มาอีก สามสิบหก บาทค่ะ วายมาค่ะทุกคน ได้ไปอีกเท่าไหร่ ได้ไปอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาทนะ แต่อีก สี่ บาท ได้เป็นเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะทุกคน ได้ไปทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสอง บาทนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราได้หมุนไป แปด รอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวม สามพันหกร้อยสามสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ เท่ากับเราได้กำไรรอบนี้นะคะ ประมาณ พันกว่าบาทนะ พันนิดๆนะคะทุกคนค่ะ โอเค ไปกันต่อรอบต่อไปนะ อาซอก็จะไปเบทที่ ยี่สิบ บาทนะ แล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้หมุนฟรีไปกี่รอบนะ scatter ของเรานะ มาสามตัวแล้วนะ มาสี่ตัวเท่าเดิมนะ ก็ได้หมุนไป แปด รอบเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ รอบแรกมาได้ไป สี่สิบแปด บาทนะ มาอีกนะคะ ได้ไปอีก สาม บาท เหลืออีก ห้ารอบนะ ได้มาอีก สิบแปด บาท แล้วก็ได้มาอีก สิบสอง บาทนะ แตกไปอีก หกสิบ บาทค่ะ เหลืออีกสี่รอบสุดท้ายนะคะ ได้มาอีกสามสิบหกบาท เหลืออีกสองรอบค่ะ ได้มาอีกสิบสองบาทนะคะ แล้วก็หกบาท ได้มาอีกเก้าสิบหกบาทนะ มาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท วายมาค่ะ ได้ไปสามสิบหกบาทนะคะ โอ้โห วายมาอีกหนึ่งนะคะ ได้ไปเจ็ดสิบสองบาท มาอีกไหม เราได้เงินรางวัลรวมไปสามร้อยสี่สิบสองบาทนั่นเองนะคะ เหลือหมุนอีกหนึ่งรอบ รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนค่ะ รอบนี้นะคะ เราได้หมุนไปทั้งหมดแปดรอบนะคะ ได้เงินรางวัลรวมไปห้าร้อยยี่สิบแปดบาทนะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เราขาดทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะทุกคนค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไปเจ้าๆกับรอบที่แล้วนะ เท่ากับเราได้กำไรมาแบบนิดหน่อยนะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อาซ้อต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ